小沢さんはどこ？
โอซาวะเดสวันนี้เรามาเปิด OZAWARAMEN สาขาโรงพยาบาลเซ็นต์หลุยส์ฮะซึ่งอยู่ไม่ไกลกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เซนต์หลุยส์ฮะสาขานี้พิเศษตรงที่เราใช้ด้านหน้าของโรงพยาบาล ซึ่งมีพื้นที่ขนาดเล็กเอาพื้นที่ขนาดเนี้ยมาทำร้าน OZAWARAMEN ซึ่งสาขานี้เล็กมาก แต่บรรจุ จิตวิญญาณแบบแน่น ๆ เต็ม ๆ เลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูสาขากันเลยฮะ ว่าจะเดินจากตรงนี้ไปแค่ไหนครับ ไปเลยครับ เจอแล้วครับ OZAWARAMEN สาขาโรงพยาบาลเซ็นต์หลุยส์ฮะอยู่ตรงมุมพอดีเลยฮะไม่ใหญ่มากและก็ไม่ได้เล็กมากขนาดนั้นครับสาขานี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ ที่จะถ่ายทอดจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้ ครบ
山梨発祥すぐ
เต็มรูปแบบจริงๆครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
麺は自家製、うまさ
อุ้ยคนรอด้วยเนี่ย
みんな食ってけし、みんな寄ってけし。財布に優しい、みんな嬉しい。味は保証、想像以上に。いいじゃん、うまいじゃん。
สาขานี้นะครับ Hoshino Design นะออกแบบไว้สำหรับร้านที่ไซส์เล็กขนาดนี้โดยเฉพาะนะฮะซึ่งการออกแบบเนี่ยเราจะให้คนวันเรื่องของครัวเปิดทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ในการให้บริการที่นี่นะฮะคือเสิร์ฟข้างหน้าได้เสิร์ฟข้างในได้ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะสามารถทำงานด้วย operation ที่ง่ายสะดวกในการบริหารจัดการของร้านนะฮะซึ่งไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นสาขานี้เป็นสาขาเล็กแต่เน้นคุณภาพล้วนๆนะฮะต่อให้มีลูกค้าแน่นขนาดไหนเราสามารถบริหารจัดการได้ง่ายนะครับจากการที่ทุก station นี้ถูกออกแบบไว้หมดแล้วนะครับหากนักลงทุนท่านใดสนใจนะครับจะลงทุนในรูปแบบร้านขนาดกระทัดรัดเล็กๆนะฮะหรือพื้นที่จำกัดเนี่ยฮะสามารถปรึกษาเราได้นะครับโดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ OZAWARAMEN ดอท คอม แล้วก็ MEGUMI GROUP ดอท คอม แล้วก็โทรที่ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด หก ห้า สี่ ตัว เราพร้อมจะร่วมส่งมอบประสบการณ์ญี่ปุ่น และจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆ ทั่วประเทศพร้อมกันครับ